มีเรื่องแบบนี้ Plai Jitinat เผยเบื้องหลัง ONE ถูก กลุ่มมวยสีดำข่มขู่สารพัด กลายเป็นประเด็นที่แฟนมวยชาวไทยให้ความสนใจทันทีเมื่อ Plai Jitinat อัสดามงคลประธาน ONE แชมเปี้ยนชิพประเทศไทยออกมาพูดถึงเบื้องหลังที่ไม่เคยมีใครรู้ผ่านรายการ The ONE Podcast อี พี สิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเรื่องดังกล่าวเกี่ยวกับการที่ ONE แชมเปี้ยนชิพเข้ามามีบทบาทในวงการมวยไทยอย่างมากซึ่งแน่นอนการเข้ามาก็ทำให้กลุ่มคนเก่าๆรวมถึงกลุ่มมวยไทยสีดำที่มีความเกี่ยวข้องกับการพนันในวงการมวยเสียผลประโยชน์อย่างมาก ตัวผมไม่เคยถูกขู่เอาชีวิตแต่เคยถูกขู่ส่งคนมาเตือนว่าหากยังเดินหน้าจัดอีเวนต์ ONE แชมเปี้ยนชิพต่อไปจะโดนคุกโดนคดีได้เลย เพราะมันมีกลุ่มผู้เสียผลประโยชน์ การทำงานลำบากขึ้น ขู่หากไม่ทำตามก็จะอยู่ไม่ได้รวมถึงผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่คอยช่วยเหลือเราในวงการแต่ผมไม่สามารถเปิดชื่อได้นะ ถึงขั้นที่กลุ่มผู้เสียผลประโยชน์กำลังจะลงขันจ้างมือปืนกันเลย แต่โชคดีที่กลุ่มของเราที่ทำงานร่วมกันมีกองทัพบกและสนามมวยลุมพินีเห็นพร้อมว่าการทำมวยสีขาวคืออนาคตที่ดีของวงการมวยซึ่งก่อนหน้านี้แม้แต่พี่ชาตรีก็ยังเคยโดนข่มขู่ตอนที่มาใหม่ๆมีการขัดแข้งขัดขาไปสั่งห้ามสปอนเซอร์มาสนับสนุนรายการประธาน ONE แชมเปี้ยนชิพประเทศไทยเผยบางมุมผ่านทางรายการ